นางดูหลุกหลิก เขาดังเขาดังในกลุ่มวัยรุ่นเลยคน นางลงคลิปอะคนดูไปโอ้โหหลายแสน
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่ไม่ใช่
คนดูหลายแสนนี่ฉันเห็นอะ
รั่วเลย
เป็นคนดัง
ตั้งใจ
เป็นดังใน TikTok
เหมือนลิ้นแต่ง
อืมพวก ทรงเด็กแนว แต่จริงนางเป็นคนหน้าตาดีนะนางแค่ทำตัวเซอร์เซอร์เฉยๆ
แต่แต่จริง
ไอ้ไนท์น่ะเมื่อกี้นางหน้าตาดีนะ สันสักนิดนึงจมูกสักหน่อยนึงหล่อเลย
เขาเราทำท่านี้พี่
เหรอ
พี่หลงชอบจะเอามาใช้เขาทำแบบนี้พี่
อืม
อืม มีทีมตึงอยู่ประมาณเจ็ดแปดทีม ทีม
แก้วทำไม
บัญชา
ไม่ใช่ไม่ใช่
จะไม่อ้วนเพราะยาโยอิหรอกจะอ้วนเพราะว่าถั่วแดงนี่แหละ
ทีมทีมพี่โอ๋น่ะพี่โอ๋เตะด้วย
ถั่วแดง
แบบ
ไม่รู้ใส่อะไรไม่รู้อะ
บัญชา
หนึบหนึบ แต่อร่อยนะคะถั่วแดงร้อนอร่อย
ก็
หนึบหนึบมีความหนึบหนึบ ก็รู้ว่าเป็นขนมปังไม่ใช่เหมือนแป้งอะไรทุกอย่าง
กูกับตันฟิล์ม
นุ่ม แป้งนุ่มแล้วก็หนึบ
ไปไป
ร้าน
อ๋อโมจิอืมอืม
ไม่ค่อยอะไร
โมจิ อร่อย
พี่พาไปซื้อที่ผมโปรแม็กเลย ไปซื้อ
ใช้ได้แบบไม่ไหว
แค่กดมันนี้ออกไม่ได้หรอยังไง มันขับไม่ได้ตั้งแต่ยูทูบ
เล่ไม่หลับ
เหมือนเดิม
ตอนนี้มีแต่เผือกกวนอ๋อ รวยมากค่ะแม่ไม่ได้รวยเขาไม่ได้รวย พอมีกินค่ะ พออยู่กินได้แบบไม่ลำบาก แต่ยังไม่รวย ต้องมีสักสองร้อยล้านน่ะ นั่นแหละจะพอแล้วถ้ามีถ้ามีเงินสองร้อยล้านเมื่อไหร่จะพอแล้วจะหยุดละจะไม่อยากเหนื่อยแล้ว
ตอนนี้มีร้อยเก้าสิบเก้าล้านแล้ว
เออ
ปีนี้ปีนี้
จริงๆเราบอกว่ามีร้อยเก้ามีร้อยเก้าสิบเก้าล้านแล้วจะเราบอก
เดี๋ยวปีนี้ปีสุดท้ายแล้วอาจจะหยุดทำงานแล้วพี่แพ้แจ้งทุกคนเลยพี่
ทำงานแล้ว เดี๋ยวให้เขาเช็คบิลลง
ผมวิ่งเลย
จะลบเดี๋ยวบ่อยเขาเช็คบิล ดูหน้าน้องๆหน่อย
เช็คบิลหน้าเคาน์เตอร์ได้เลยค่ะเขาบอก
มันตะมุกตะมินะเจนลบอ่ะ
ก็ว่าเช็คบิลหน้าเคาน์เตอร์เลย
เออน่ารักตะมุกตะมิ
เซอร์ไปเซอร์โซลา ไปเซอร์โซลา เออใครใครเช็ค
อยู่กับดิฉันอ้วนแน่นอน
ช่องอันนี้แบตหมดพี่
ดูโดย
<laughs> อย่าหาวดิ เสียหายหมด
เอา พี่ค่ะ
แบตผมเหลือห้า
หน้าเคาน์เตอร์ได้เลย
ที่ไหนพี่ตูน
หวานเจี๊ยบ
ด้วยเลยครับ
โอ้ไม่ได้แล้วอ๋อมีโจรสลัดอยู่ตรงนู้น ตอนนี้ฉันเป็นพศเขาเคยเอาตุ๊กตา
เออเขาเรียกอะไรนะเขาเรียกอะไร
เขาเคยเอาตุ๊กตาไปให้ด้วยนะแล้วก็เอาของไปถวายเต็มเลย
ไม่ใช่ว่านี่ ไอ้ที่ เขย่าเขย่าอย่างนี้ไม่ค่อยชอบ
ไอ้ร้านโจรสลัดเนี่ย ตอนนั้นดังมาก ตอนกำลังดังใหม่ๆเป็นพศใหม่ๆ
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ครับพี่ตูนโอ้ครับ ทำไมพี่ตูนก็ส่ง อ๋อครับพี่ตูนพี่ตูนจะเอาเฟซผมไม่เสร็จอีกแล้วเหรอ ถ้าใจดีก็ช่วยผมทำหน่อยนะพี่ ไอ้นั้นมีรถไฟด้วยเหรอ โอ้ครับ หมดจริง จะลบไลน์สักที พี่ ก็อย่างไรเลยพี่ไม่ค่อยมีใครมานั่งคุยด้วย
ผมเป็นคนกดไลค์มันไม่ยอมไลค์
อิ่มอ่ะเคาน์เตอร์เขาอยู่ตรงไหนข้างในเหรอ
นี่นี่ติดกันเรา
หนูเอาตังค์ไปจ่ายไป
มาเดี๋ยว ที่ครับพี่ก๊อฟไปดูครับ
อันหนึ่งไม่น่าจะพอ เดี๋ยวสแกนเอาแล้วกัน อ่ะลองดูเผื่อพอเผื่อพอแต่พี่ว่าไม่น่าจะพอ อันหนึ่งไม่น่าจะพอ อ่ะ ทำงานและก็กินชีวิตมีแค่นี้ค่ะ มีความสุขกับการได้ทำงานและการได้เลี้ยงคนอื่น
พี่ก็บอกเขาว่าตอนนี้มีร้อยเก้าสิบเก้าล้านแล้วเดี๋ยวปีนี้ปีสุดท้ายเลิกทำงานแล้ว เอาไปพี่กลับบ้าน
เดี๋ยวจะต้องไปเดินซื้อเสื้อผ้าแล้วทุกคนแป๊บนึง ตอนนี้เจนลบกำลังจะจ่ายตังค์อยู่
เด็กเค
มีความสุขกับการกิน และที่ถ้ายิ่งมีเพื่อนกินยิ่งอร่อย กินคนเดียวมันไม่ค่อยอร่อย แต่ถ้ามีเพื่อนกินมันอร่อย มาเลยค่ะ ถ้ามาทัน เพราะว่าตอนนี้กำลังจะไปแล้ว
ไม่ช่วย
Enjoy eating โอ้ยแน่นท้อง
แต่ผมหมดหลายคนเลยเอา
หมดเท่าไหร่ลูก
หนึ่งพันสี่ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบห้าบาทเลย
ให้ไปกี่บาท
ให้ไป
โอ้ไม่ได้แล้วพอแล้วดึกๆไม่มีหมูกระทะแล้วพอแล้วค่ะ
ไปหนึ่งร้อย
โอเค ทุกคนเดี๋ยวจะไปแล้วนะจ๊ะใช่เดี๋ยวไปเดิน
เขาบอกว่าเก็บไว้ได้ตังค์พี่
เดินย่อย
เอาทำไมไม่เก็บ อ่ะผมได้แล้วใบหนึ่งไง
ไปหาเดินซื้อเสื้อผ้าก่อนนะคะทุกคนไปแล้วค่ะ
เอา